ช่วงเกษตรวันนี้นะคะพาไปดูการพัฒนาแตงกวาให้ต้านทานโรคราน้ำค้างค่ะด้วยเทคโนโลยี ดี เอ็น เอ ค่ะ
นักวิจัยฝ่ายปฏิบัติการวิจัยและเรือนปลูกพืชทดลอง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมกับศูนย์พันธุวิศวกรรมแห่งชาติ ได้ใช้เทคโนโลยี ดี เอ็น เอ มาพัฒนาแตงกวาจนได้พันธุ์ใหม่ ต้านทานต่อโรคราน้ำค้าง และมีลักษณะเด่น เพื่อที่จะนำไปใช้เป็นพ่อแม่พันธุ์ ผลิตแตงกวาลูกผสมต่อไป เทคนิคดังกล่าวจะใช้ต้นแม่ซึ่งเป็นแตงกวาลูกผสม มียีนต้านทานโรคราน้ำค้าง แต่ไม่สามารถเก็บเมล็ดเพื่อทำพันธุ์ต่อได้ โดยนำเฉพาะเซลล์รังไข่มาผ่านกระบวนการเพาะเลี้ยง เพื่อให้ได้แตงกวาต้นใหม่ โดยไม่ต้องผสมกับเกสรตัวผู้ แล้วคัดเลือกเฉพาะต้นที่มีโครโมโซมสองชุด ซึ่งเกิดจากโครโมโซมแท่งเดียวกัน เรียกว่า double haploid การคัดต้นแตงกวาดังกล่าวต้องนำตัวอย่างใบมาบด แล้วตรวจสอบด้วยเครื่องโฟลไซโตมิเตอร์
เราก็จะได้ในเรื่องของเราเราจะมีเหมือนต้นพันธุ์ดีอะนะคะ ถ้าถ้าเป็นเราสามารถที่จะมาใช้ในการสร้างพ่อแม่พันธุ์ในการที่จะผลิตลูกผสมก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าพันธุ์นั้นมีลักษณะที่ดีเนี่ยเป็น สามารถที่จะพันธุ์แท้ก็เกษตรกรก็สามารถที่จะปลูกแล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้เองได้
วิธีนี้ทำให้ได้ต้นแตงกวารุ่นที่สอง เป็นพันธุ์แท้ที่มีลักษณะนิ่ง และมีโครโมโซมสองชุด สามารถใช้เป็นพ่อแม่พันธุ์ได้ ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการนำไปทดลองปลูกในแปลง เพื่อจะคัดให้ได้แตงกวาพันธุ์ใหม่ที่ต้านทานต่อโรคราน้ำค้าง หรือเป็นแตงกวาที่ให้ผลผลิตสูงคุณภาพดี ให้เกษตรกรได้ปลูกเร็วๆนี้ ซึ่งการพัฒนาพันธุ์แตงกวาด้วยการผสมข้าม หรือผสมตัวเองตามแบบเดิม มาเกิดลักษณะที่กระจาย ต้องใช้เวลาคัดสายพันธุ์ หกถึงแปด ปีแต่เทคนิคด้าน ดี เอ็น เอ ดังกล่าวใช้เวลาสั้นเพียง หนึ่งถึงสอง ปีเท่านั้นครับ